ขณะเจริญวิปัสสนาโดยการเดินรับรู้ การได้ยิน เสียงต่างๆลมหายใจเข้าออก ทาง ลมหายใจเข้าออกทางจมูกนะ เท่าที่สัมผัสนี้ เท่าที่สัมผัสพื้นเย็น และ ลมที่พัด คือเป็นการเจริญวิปัสสนาถูกทางหรือเปล่า คือเราใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ย เมื่อชำนาญแล้วเนี่ย มันไม่ได้รู้แต่เฉพาะการก้าวการเคลื่อนนะ มันรู้หมดทั้งตัว ใส่ใจเท้าที่ก้าวไปกายเคลื่อนอยู่เนี่ย พอทำไปทำไปชำนาญเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบนร่างกายนี้ มันจะเห็นเอง บอกแล้วว่าการเดินเนี่ย จะมีอานิสงส์นะการใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ยจะมีอานิสงส์ ทำให้เห็นอาการได้ทั้งหมด แม้แต่กระพริบตาอ้าปาก แล้วก็ทำให้เห็นสิ่งที่มากระทบ เย็นร้อนเนี่ยที่เห็นนี่คือเย็นร้อนมากระทบแล้วเราเห็นมันเนี่ย ทำไมจึงเห็นมัน เห็นมันได้เพราะเรากระทำโยนิโสมนสิการในการก้าวการเคลื่อน มันมีกำลังมากขึ้น มันเลยไปเห็นสิ่งที่มากระทบ แล้วเห็นความรู้สึกของการกระทบ แล้วต่อไปก็จะเห็นใจคิด กระทำโยนิโสให้มากแล้วจะเห็นอย่างนี้เอง ถ้าเห็น